สวัสดีค่ะ ช่วงเข้าครัวกับป้าเล็กวันนี้มาทำเมนูแซ่บๆกันนะคะ เมนูของป้าเล็กวันนี้ก็จะเป็นตำเส้นใหญ่อีกแล้วค่ะ ตำเส้นใหญ่ใส่ผักบุ้งนานะคะ วัตถุดิบของป้าเล็กก็จะมีเส้นใหญ่ลูกชิ้นปลาค่ะ แล้วก็ผักบุ้งนานะคะ มะเขือเทศ มะนาว พริกแดงจินดานะคะ กระเทียมค่ะ แล้วก็ผักชีฝรั่งหรือว่าผักหอมเปรย์นะคะ ผักยี่หร่าเราเรียกหลายชื่อมากเลยนะคะสำหรับผักชีฝรั่งนี่เนาะส่วนเครื่องปรุงนะคะก็จะมีน้ำตาลทราย แล้วก็น้ำปลาค่ะ น้ำปลาร้านะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยค่ะ นี่นะคะขาตั้งกล้องป้าเล็ก เฉพาะกิจค่ะ เพราะว่าขาตั้งกล้องประจำมันหักนะคะ นี่หักไปเรียบร้อยแล้วค่ะ อันดับแรกนะคะ ใส่พริกกับกระเทียมลงไปตำก่อนเลยค่ะ ก็เหมือนตำส้มตำทั่วไปนะคะทุกคน อาจจะสั่นไหวนิดนึงนะคะ เพราะว่าป้าเล็กยกกล้องให้ส่องเห็นในครกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติกันด้วย น้ำปลาร้าค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ ครัวป้าเล็ก มะนาวค่ะ มะนาว แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ ชิมรสชาติค่ะ ทำไปชิมไปนะคะ ชิมค่ะ ป้าเล็กขอเพิ่มน้ำปลานะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำปลาร้าอีกนิดนึงค่ะ เพื่อความนัว ผงนัวไม่ได้ใส่นะคะทุกคน เพราะว่าในน้ำปลาร้าที่เขาต้มก็จะมีผงนัวอยู่แล้วเนาะ อร่อยแล้วค่ะทุกคน แซ่บอีหลีเด้อค่ะ หลายๆคนอาจจะถามว่าทำไมป้าเล็กไม่พูดอีสานเนาะ อยู่อีสาน อยู่โคราชก็ เขาเรียกไทยโคราชหรือเปล่า ไม่แน่ใจป้าเล็กไม่ใช่คนโคราชนะคะ แล้วก็ไม่ใช่คนอีสานเนาะ ก็จะเป็นคนจังหวัดลพบุรีค่ะ แต่มาอยู่โคราช 20 กว่าปีแล้วนะคะ นี่นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนเห็นเนาะป้าเล็กจะโคลงโคลงโคลงให้ลูกชิ้นเข้ากับน้ำส้มตำก่อนนะคะ หลังจากนั้นป้าเล็กก็ จะใส่นี่ลงไปเลยนะคะ นี่ผักบุ้งนานะคะ ให้ผักบุ้งนาเขาไปดูดเอาน้ำส้มตำเข้าไปก่อนค่ะ ต่อจากนั้นก็ตามด้วยเส้นใหญ่ของเราเลยค่ะ โอ้โห จะกินหมดไหมเนี่ย ความโลภนะคะ หิว ค่อยๆนะคะ ให้เส้นเขาเข้า โขลกเลยค่ะ โขลกเลยค่ะ โขลกเบาๆนะคะทุกคน เส้นใหญ่เขาจะได้แตกออกจากกันเนาะป้าเล็กก็ลวกไว้นานไปหน่อยนะคะ มัวแต่ วุ่นวายกับขากล้อง เพราะว่าทำขากล้องหัก มันก็เลยนานไปนิดนึง ปกติจะต้องแบบว่าทำน้ำให้เสร็จก่อนแล้วก็ ลวก แต่วันนี้ลืมค่ะ ดันไปลวกเส้นก่อนจบข่าว นี่นะคะก็ได้แล้วเนาะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ตำเส้นใหญ่ ปิดท้ายด้วยนางเอกค่ะ หอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งเนาะ ผักชีใบเลื่อยแล้วแต่เราจะเรียกนะคะ แต่ละบ้านก็เรียกไม่เหมือนกัน เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เมนูตำเส้นใหญ่ผักบุ้งนาค่ะ น่ารับประทานไหมคะทุกคน นี่มากินด้วยกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ แซ่บๆเลยค่ะ